ตอนที่สี่สิบเก้า
ฮ่องเต้นางจะทำลายหลักฐาน ฮ่องเต้ ดูบัญชีนี้มีอะไรเปลี่ยนไป เมื่อครู่ข้าได้กลิ่นสมุนไพรบนบัญชีนี้ ข้าน้อยเคยอ่านเจอสมุนไพรชนิดหนึ่ง หลังใช้จะเหลือกลิ่นยาขมทิ้งไว้ ยาสมุนไพรนี้สามารถลบอักษรเดิมที่มีอยู่ได้ อักษรที่ถูกลบหากราดด้วยน้ำชาก็จะปรากฏขึ้น ฮ่องเต้ทรงดูบัญชีที่ถูกเขียนใหม่ เงินในบัญชีถูกเพิ่มขึ้นเป็นสิบเท่า ใครจะไปรู้ถ้าอักษรเก่าใหม่อาจจะเขียนโดยคุณชายสู่เองก็ได้ ที่จะใช้วิธีนี้หนีจากความผิด ท่านเฉินแก้ตัวไวขนาดนี้หรือว่า ท่านกลัวอะไรกัน ฮ่องเต้อย่าฟังคำพูดของนาง ข้ายังมีพยานมายืนยัน มาพาพยานเข้ามา ข้า ข้าน้อย รีบพูด เจ้าเป็นพยาน หากไม่พูดออกมา ข้าจะทำให้เจ้ามีโทษเดียวกับนักโทษ ข้า ข้าน้อยเห็นคุณชายสู่มอบจดหมายนั้นให้กับชายคนหนึ่ง ชายคนนั้นดูไม่เหมือนคนของอาณาจักรเป่ยหมิง เขาข่มขู่เจ้าหรือให้เงินเจ้า ฮ่องเต้อยู่ที่นี่ เขาไม่กล้าทำอะไรเจ้า เจ้าพูดความจริงมาก็พอ ข้า ข้าน้อยพูดความจริง ทำไงดี พ่อถูกช่วยออกมาแล้ว เจ้าไม่ต้องทนเจ้าเสินมันข่มขู่เอาแล้ว ไอ้เลวเสินเต๋อไม่ให้เราแม้แต่ข้าวจะกิน ลูกหิวจนเป็นลมแล้ว เป็นแม่นางคนนั้นที่ช่วยออกมา เจ้าอย่าได้ใส่ร้ายครอบครัวนางเลย ลูกข้า ข้า ช่วยพวกเขาออกมาตอนไหน นี่มันเรื่องอะไรกันอีก หรือว่า ทั้งหมดนี่เป็นท่านเสินที่เอาครอบครัวข้ามาข่มขู่ เจริญเต๋อนี่คือพยานของเจ้า เจ้ากล้าใส่ร้ายกระทั่งลูกชายแม่ทัพสู่ ถ้าข้าไม่ลงโทษเจ้าวันนี้ คงไม่มีหน้าไปเจอท่านแม่ทัพ เข้ามาลากเจ้านี่ออกไปจากการซะ ข้าน้อยไม่ผิด เจ้า เจ้ากรมหลีเป็นคนสั่งให้ข้าทำ พระเจ้า เป็นเจ้ากรมหลีหรอกเหรอนี่ ที่แท้ก็เป็นไอ้นี่ที่ใส่ร้ายตำหนักเจียง ฮ่องเต้ เจ้ากรมหลี่กับข้าน้อย มีเรื่องบาดหมางกันจริงๆ เรื่องอะไรเจ้าเล่ามาสิ ลูกชายเจ้ากรมหลี่อาละวาดวันที่ข้ากำลังกลับวังเขาเตะรถม้าข้าจนทำให้ท่านอ๋องจินได้รับบาดเจ็บ ไม่เพียงแค่นั้นเขายังลงมือกับข้าน้อย องค์ชายและพวกคนรับใช้อีกด้วย องค์ชายพยายามช่วยข้าน้อยเลยถูกพวกมันพูดจาเหยียดหยามบอกว่า บอกว่าอะไร เป็นคำพูดที่เลวร้ายเกินไปข้าไม่สามารถเอ่ยออกมาได้ พวกมันไม่เพียงเหยียดหยามองค์ชายแม้กระทั่งฮ่องเต้เองก็ไม่เห็นในสายตา ใส่ไฟหน่อยใครๆก็ทำกัน ช่างกล้าดีนัก พวกเราตำหนักเจียงซื่อสัตย์ต่อราชวงศ์ข้าน้อยทนที่จะเห็นแบบนั้นไม่ได้ ในที่สุดข้าก็เลยตีเขาไป ใครจะไปรู้ว่าร่างกายอ่อนแอเกินไปแค่นิดเดียวขาก็หักไปข้างหนึ่ง เยี่ยม เสียขาไปข้างหนึ่งถือว่าน้อยควรจะตีไม่ให้เหลือชิ้นดี หลังจากนั้นก็เป็นอย่างที่ฮ่องเต้ทรงทราบ เพื่อล้างแค้นถึงกับไม่สนใจกฎหมาย หลอกใช้ฮ่องเต้ เจ้าวางใจข้าจะต้องจัดการเรื่องนี้แทนพวกตำหนักเจียงเอง ข้าน้อยขอบพระทัยฝ่าบาทแทนท่านพ่อ ขอบพระทัยฝ่าบาทที่รักในตำหนักเจียงข้าน้อยมีของจะถวายให้ นำสิ่งนี้มอบให้ฮ่องเต้จะกำจัดความสงสัยของฮ่องเต้ไปได้ แก้ไขวิกฤตตอนนี้
ตอนที่ห้าสิบ
ตำหนักอ่องกิน นี่คืออะไรตาทหารท่านขโมยมาจากไหน คิดบ้าอะไร วันนี้หลังจากล้างมลทินให้คุณชายสู่ ที่ศาลต้าหลี่ ซีหยองนำตาทหารมอบให้ท่านพ่อ ท่านพ่อมอบต่อให้ข้า ยังไงก็ตามในมือข้ายังมีตาหยกกวาง บวกกับข้าเดินไม่ได้ ดังนั้นท่านพ่อมอบให้ข้าจึงเหมาะสมที่สุด แม่ทัพสู่คงไม่กล้าขนาดนี้ไอเดียมอบตาทหารคงเป็นของพี่สะใภ้แน่ๆถ้าข้ามีภรรยาที่ฉลาดแถมยังกล้าหาญแบบนางคงจะดีไม่น้อย งั้นชาตินี้เจ้าคงไม่มีหวัง ท่านพี่ต่อเย่าท่านจะให้ข้าฝันหน่อยไม่ได้หรือไง ไม่ได้เพราะว่า นางเป็นของข้า เจ้าคิดไม่ได้ฝันก็ไม่ได้ พี่ต่อเย่า ข้าไม่เข้าใจท่านใส่ใจพี่สะใภ้ที่แท้เจ้านางตั้งหลายเรื่องทำไมถึงไม่บอกนางไปล่ะแถมยังทำเป็นไม่เกี่ยวกับตัวเองอีก จะปิดปากให้เงียบก็พอแล้ว เรื่องวันนี้จบลง ส่วนเหลินเตอร์กับเจ้ากรมหลี่ถูกขัง ท่านพี่ก็ได้กลับบ้านพักผ่อน <laughs> ท่านพี่รีบดื่มยา ตอนยังร้อนๆเถอะ ซือเหยาขอบใจเจ้านะ ซือเหยาช่วยแก้ต่างในวันนี้ ข้าไม่มีวันลืมเลย พูดแบบนี้ทำไม นี่เป็นเรื่องที่ข้าต้องทำอยู่แล้ว ใครให้ท่านเป็นพี่ข้า ซือเหยา ข้าเคยบอกแล้ว ข้าไม่ใช่ พวกเราอยู่บ้านเดียวกันมานาน ท่านก็คือพี่ของข้า เป็นครอบครัวของข้า อีกหน่อยอย่าได้พูดเรื่องพี่แท้พี่ไม่แท้อีกล่ะ ท่านพี่พักผ่อนเถอะ พรุ่งนี้ข้าจะกลับตำหนักองจินละ ท่านพี่ร่างกายยังไม่แข็งแรง ไม่ต้องไปส่งข้าหรอก ท่านพี่ก็คือพี่แท้ๆของข้า แต่ว่าซือเหยา <coughs> ท่านพี่ ข้าไม่อยาก ข้าไม่อยากเป็นพี่ชายของเจ้า แม่สาวน้อย คนสวย คนสวยลุกขนาดนี้ ข้าก็เขินแย่ เจ้า เจ้ามาทำอะไรในห้องข้า แน่นอนว่า